ใน challenge นี้นะครับมันก็จะไม่มีอะไรยากนะครับ โดยผมจะต้องสู้กับบอท2ตัวนะครับ ซึ่งบอท2ตัวเนี่ยมันอยู่ในทีมเดียวกันซะอีก แถมเป็นอยู่ในระดับยากมาก แต่อาวุธที่ผมใช้เนี่ยก็คืออาวุธที่ทุกคนโหวตให้ผมใช้นะครับ ซึ่งอาวุธที่ชนะก็คืออาวุธนี้แหละ แต่ผมอ่านไม่ออก ซึ่งวันนี้เป็นอาวุธที่เหมาะกับผมมากๆในช่วงแรกๆเลย หรือว่าช่วงที่มันเพิ่งมาใหม่ๆเลยแหละ ซึ่งคนอย่างผมก็น่าจะชนะบอทพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่มันก็ดูอาจจะไปได้ไม่สวยสักเท่าไหร่แล้วนะ อย่างไรก็ตามนะครับใน challenge นี้เนี่ยเราจะไม่สามารถโดน instant KO ครับเพราะมันจะดูโกงเกินไปถ้าบอลมันตกลงไปเนี่ยมันก็ดูจะแบบง่ายเกินไปใช่ไหมนะครับแต่ผมขอบอกใบ้เลยนะครับว่าผมจะเป็นคนที่แพ้ภัยมากๆ โดยเฉพาะอาวุธที่ผมต้องใช้สู้ระยะประชิดนะครับและผมลืมปรับไปว่ากระสุนเนี่ยมันสามารถทะลุกำแพง เพราะฉะนั้นขอให้สนุกนะครับ
เธอเป็นเหี้ยอะไร
ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Supreme Duelist Stickman อย่างเช่นเคย โดยการที่บอทนะครับ2ตัวนี้มันไม่ได้เป็นคนละทีมกันนะครับ มันเป็นทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนให้บอทตัวนี้ไปอยู่ในทีมเดียวกับทีมสีเหลืองนั่นนะ แล้วในรอบนี้เนี่ยก็จะไม่มี Instant KO ครับ คือไม่สามารถตายได้ถ้าโดนน้ำหรือเขาเรียกว่าไงนะ โดน damage นิดหน่อยไม่ได้โดน Instant KO หรือว่าไม่ได้ตายภายในครั้งเดียวหลังจากที่แตะน้ำแต่อย่างใดแต่ผมก็จะสามารถเปิดโล่ได้นะครับ แล้วก็จะเล่น map สุ่มต่างๆนะครับ แต่ถ้ามันเป็น map ผมจะไม่นับนะครับว่าผมได้ชนะหรือว่าผมได้คะแนนในการชนะไปนะครับ ผมต้องชนะถึง 10 ครั้ง และผมไม่สามารถแพ้ได้ คือหมายความว่าผมจะไม่มีทางแพ้เด็ดขาด คือผมสามารถตายเท่าไหร่ก็ได้อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่าบอทพวกนี้จะใช้ได้แค่อาวุธประเภทปืนกับประเภทโยนเฉยๆนะครับ เอาละกันไม่นับนะ บาซูก้าก็ไม่นับนะครับ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าบาซูก้ายังก็ไม่ชนะ มันโกงไปนะครับ คือมันโกงไปทุกคน คือมาตำหนิผมไม่ได้นะ คือมันโกงจริง เนี่ยอาวุธนี้นะครับ Wrench คือเอาตรงๆครับมันคือน้องๆมันสามารถยิงกระสุนได้ผมก็จะนับอาวุธนี้เป็นอาวุธประเภทปืนด้วยแหละ เอาล่ะเริ่มกันเลยนะ โอ้ยังไม่ทันอะไรครับเอางี้ใช่ไหม เดี๋ยวเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว ลืมไปมันเสก2ตัว เฮ้ยเดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวโดนน้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โหดไปวะเนี่ย โอ้ย โหมาถึงก็แพ้ อันนี้จะ sniper กับระเบิด sniper นี่จะเอาอยู่ไหม ถ้าบังได้มันก็ไม่ทำอะไร แต่มันถ้าทำอะไรเราไม่ได้นะ โอ้มาถึงตกน้ำงี้ใช่ไหมเอางี้ใช่ไหม เป็นไงล่ะ KO เลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
อันนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะ คือผมเป็น fighter นะ คือผมสู้เก่งก็จริง
ไม่เชื่อครับ
แต่ถ้าเจออาวุธที่มัน knockback หรือว่าอาวุธที่สามารถ knock back ผมไปไกลได้ผมก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยนะโอ้โหเจออาวุธประเภทโยนล้วน Blade นี่ผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย จะเกินไปละไอชูริเคนนี่ตัวดีเลยเจอการ์ดโอ้โหกระดองเต่าโอ้ยอะไรเนี่ยละมันหมดละยา โดนไหมโดนอีกเอาแต่อย่างนั้นก็ชนะนะ ตอนนี้ผมก็ได้2คะแนนอันนี้ประเภทปืนล้วนๆละ เจอประเภทปืนไม่ใช้โล่ละ อุ้ยถ้าโล่ก็คือหยุด กระสุนสีแดงโดยเฉพาะเลย เฮ้ยแสดงว่าโล่ก็มีผลอยู่นะเนี่ย ตายตาย เฮ้ยแล้วเจอปืนแบบนี้มันจะไหวไหมเนี่ย เจอ Blade กับโอ้เห็นไหม ระดับ hard นี่แบบ
โอ้ย
โอ้มันมีหน้ามากระโดดใส่ด้วย โอ้ด่านระเบิด เฮ้ยผมอาจจะชนะก็ได้แต่เดี๋ยวผมต้องแบบ พยายามตัวรอดให้ได้มากที่สุดก่อนผมตายได้เลยเนี่ยคือไม่กี่วิผมก็อาจจะตายได้ผลเขาเรียกว่าไงนะมันเป็นอาวุธ AI อะที่มันสามารถติดตามได้ โอ้ย เจอชูริเคนกับระเบิดเจอชูริเคนกับระเบิด เห็นไหมดูผมทำอะไรไม่ได้เลย ดูคือไม่มีให้ผมสู้ด้วยเลย ผมอยู่ระยะใกล้ไม่ได้เลยเป็นไอเดียที่แย่โอ้ จะชนะไหมเนี่ยได้แค่2คะแนนเองเนี่ยฮะ ได้ตกกันสักที ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกตายสักทีเหอะ ดูแต่ละที ดูมันสิมันไม่ให้ผม ขึ้นไปข้างบน อ่ะดูนะดูนะดูนะเห็นไหม เห็นไหมผมหมุนมันยังทำผมกระเด็นไปนู่นเลย เนี่ยดูดิดูดิไอชูริเคนนี่มันแบบ มันยังไม่ตายง่ายๆเลยทั้งที่มันอยู่ข้างล่างแล้วนะผมจะตายก่อนแล้วเนี่ย พอใจยังพอใจยัง อันนี้ไงผมตายผมตาย โอเคถอดแล้วจะโดนหัวด้วย เว้นแต่ว่าบาซูก้าจะสามารถเอา <laughs> ไม่โดนด้วย ไม่ตกแล้วอย่างนี้แหละ เอาชูริเคนเฮ้ยมันไม่มีมันกัดไม่ปล่อยแล้วอะชูริเคนอะ กัดไม่ปล่อยเลยไม่ให้ผมขยับเลย โอ้รู้สึกถึงความหัวร้อนที่ผมกำลังมีอยู่ตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ให้ผมโดนทีสมน้ำหน้าเอาแล้วตกไปไหนเนี่ย6คะแนน6คะแนนตอนนี้ผมได้6คะแนนโอ้โหคือมันโจมตีโดนก็โดนคือพอผมจะหลบมันก็ยิงโดนอีก พอผมไม่หลบคือมันไม่โดนคือบางทีมันก็เล่นโง่บ้างอะ เห็นไหมเห็นไหม map พวกนี้บางทีบอกเกลียดนะเพราะว่ามันแบบพาผมตก map คนเดียวเลย นี่โจมตีเอ้าชูริเคน combo อย่านะ เฮ้ย เอ้ยดีนะผมก็โดดหลบ อาวุธนั้นตาย เฮ้ยถ้าผมพลาดตรงจุดนั้นนี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยนั่นไงผมลืมไปว่าไอ ดูการ combo สุดอลังการสุด crazy โอ้โหแบบนี้นี่ยิ่งไม่ได้เลย เฮ้ยชนะ โอ้ คิดดูนะแต่ผมมีบอทช่วยสู้เนี่ยคือผมรู้แหละว่าบางทีผมก็ยังต้องแพ้อยู่ดีถึงแม้จะมีบอทด้วยก็เหอะ เฮ้ย ผมคิดว่ามันจะปล่อยเสียมพูแล้วพาผมตกไปข้างบนซะอีก9คะแนนละเดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้โหกระดองเต่าเล่นใหญ่แล้วเมื่อกี้ นี่ดูมันตกพื้นทุกคนจะเห็นความสะใจที่ผมกำลังมีอยู่ตอนนี้หลังจาก เฮ้ยผมรู้สึกถึงบอทพวกนี้คือจำได้ว่าแต่ก่อนมันจะแพ้ภัยแต่นี่มันจะขึ้นไปให้ได้เลยถ้ามันตกน้ำตกลาวาตกกดเทเอางี้ใช่ไหม โอ้โห โอ้ โคตรยาว กว่าจะชนะได้ โอ้โห ผมได้10คะแนนแต่บอทได้ตั้ง20กว่าคะแนนทุกคนคิดดูสิครับว่ามันแฟร์ไหมคือถ้าบอทเนี่ยมันมีเป้าหมายว่าจะชนะกี่รอบเนี่ยป่านเนี้ยมันชนะไปนานแล้วใน challenge นี้แต่ยังดีนะที่ผมรู้ตัวว่าผมจะต้องแพ้แน่ๆในหลายครั้งเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่มี การพ่ายแพ้หรอกหรือเรียกว่า challenge นี้คือไม่มีคำว่าแพ้ผมแพ้ทีแพ้หลายรอบเลยนะเอาละครับตอนนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปเลยนะครับก็ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับหลังจากที่ challenge ผมได้ชนะเป็นที่เรียบร้อยในคลิปนั้นเนี่ยก็อาจจะมี challenge ที่ผมสามารถพ่ายแพ้ได้ก็ได้อะไรประมาณนี้ challenge ต่อไปผมจะยังไม่บอกนะครับว่ามันคือ challenge อะไรทุกคนก็ต้องรอลุ้นกันก่อนหรือบาง challenge เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเปิด ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนโหวตก็ได้คือทุกคนอาจจะ แบบให้โหวตอะไรกันนักหนาวะเริ่มรำคาญ อย่างไรก็ตามนะครับทุกคนต้องรอลุ้นดู challenge ถัดไปกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็น challenge อะไรกันแน่และสำหรับวันนี้ล่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ